สวัสดีมิตรรักแฟนโปเกมอนทุกท่านนะครับผมอยู่ในอยู่กัน อยู่กันในเกม Pokemon Master สามดี อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะก็ยังไม่ได้เลิกนะสำหรับเกมนี้นะยังถือว่ายังเล่นอยู่แล้วก็เอ่อตอนนี้อยู่ประมาณที่สองนะของเซิร์ฟประมาณที่สองเกือบเกือบที่หนึ่งอ่ะก็ยังถือว่าเอ่อห่างจากที่หนึ่งโอ้มันก็ห่างเยอะอยู่พอสมควรนะก็ยังถือว่าพอได้อยู่อ่ะน่าจะพอตามทันอยู่นะอีกอย่างคือ รอบเนี้ยผมคิดว่า โปเกมอนหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มเข้ามาค่อนข้างถี่มากๆส่วนมากเนี่ยมันจะต้องใช้เพชรในการซื้อตามอีเวนต์อย่างเดียว คือพวกตัว rare ๆตอนเนี้ยคือส่วนมากเนี่ยน่าจะต้องเติมเติมเพื่อเอาเพชรเนี่ยไปซื้อ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบเติมเพียวๆอ่ะมันแค่เติม เติมเอาคูปองเติมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแลกตัวละคร rare ๆแล้วก็อาจจะมีแลกเอ่อพวกเศษแดงตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาอัพตัวละครได้อีกทีหนึ่งประมาณนี้ คือเกมมันอ่ะผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ว่าผู้เล่นก็ถือว่าน้อยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแล้วแต่คนชอบนะสะอ่ามันก็มีเกมแนวเนี้ยหลายเกม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพวก Bleach โปเกมอนเอ่อ One Punch Man อะไรพวกเนี้ยก็เยอะคนเลยอาจจะสนใจโปเกมอนค่อนข้างน้อยนะเอาจริงเนี่ยโปเกมอนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่าแก่พอสมควรนะถ้าเทียบกับอันอื่นอันนี้อ่ะก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาของวันนี้นะเออวันนี้ลืมบอกไปว่าเราจะมาทำการรีวิวทางด้านของ Mewtwo นั่นเองนะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยรีวิวเป็น Dark Mewtwo ไปไว้เนี่ยเดี๋ยวรีวิว Mewtwo ให้แบบจัดเต็มให้เลยนะนี้อ่ะก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคบาย อ่าหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับผมก็ต้องมาทำการโหลดทางด้านของแอปตัว x7game ก่อนนะ ใครเป็น iOS สามารถกดโหลดของ iOS ได้ ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปในทางแอป x7game ว่า Pokemon Master สามดี หาอันที่มันเป็นรูปโปรไฟล์นี้ณปัจจุบันนะ แล้วก็เอ่อเวอร์ชันลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่ตัวนี้นะ ก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการกดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับผม อ่าหลังจากกดเข้าเกมมานะ เราต้องทำการสมัครรหัสก่อน ขั้นตอนแรกนะก็คือเข้ามาตรงข้างล่างนะที่เป็นทางด้านของเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ กดหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ทำการใส่อีเมลหรือ Gmail ของเราเข้าไปนะ แล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสนะ รหัส หก ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลหรือ Gmail ของท่านนะ แล้วก็กดก๊อปมาหรือว่ากดจำมาก็ได้ เราจำมาแล้วก็เรามากดใส่รหัส หก ตัว แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ กดเอ่อเลือกเซิร์ฟเวอร์ กดติ๊กเอ่อเงื่อนไขของทางเกม แล้วกดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับผม โอเคหลังจากรู้วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเอออีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะเล่น One Punch Man ของ x7game ที่เปิดล่าสุดเอาจริงมันก็คือของ Global แหละอ่าตอนแรกอะกะว่าจะไปเล่น แต่ว่าพอนึกไปนึกมาแล้วแบบโอ้โหแค่นึกว่าจะต้องไปนั่งเคลียร์ทุกอย่างใหม่ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างช้ามาก ผมเลยไปบอกทีมงานว่าอ่าสามารถทำระบบความเร็วเหมือนกับตัวเกมอื่นใน x7game ได้ไหมเพราะว่าถ้าทำได้อะผมคิดว่ามันน่าสนใจมากแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะมาเล่นใหม่ของ x7game ได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเขาทำได้เนี่ยผมก็จะเล่นนะ ผมจะกลับไปเล่น One Punch Man ให้เออก็ตอนนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูทีมงานอีกทีก่อนแล้วกันอะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวไปทางด้านของ Mewtwo นั่นเองนะ ดูกันปึ๊บ อ่ะ จะเป็นทางด้านของ Mewtwo ตัวนี้ อ่า ตอนนี้เราจัดเป็นที่ เจ็ด ดาวนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากนะสำหรับ Mewtwo นะ อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่มีร่าง Mega นะ ยังไม่มีร่างต่อ แต่ว่าเอาจริงอ่ะ มันจะมีฟังก์ชัน Mega ตอน เลเวล หกสิบห้า ซึ่งน่าจะอีกประมาณสัก สองสาม วันน่าจะปลดได้ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะมีตัวละคร Mega เพิ่มให้ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือผมมีเมกาลิซาดอนหนึ่งตัวเอาจริงเนี่ย มันเลือกได้สามตัว คือมันมีเมกาลิซาดอน ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนแค่ skin เหมือนแค่ skin หรือเปล่านะ เพราะ stat ต่างๆนี่มันเหมือนกับตัวร่างปกติเลยอะเพราะเนี่ยธาตุยังเป็นธาตุบินปกติ ปกติมันต้องเป็นมังกรมังกรไฟนะ อืมอันนี้ก็ได้แค่ประมาณนี้อะไม่เข้าใจเหมือนกัน มา เดี๋ยวมาดูหน้าของอ่า Mewtwo กัน ตอนนี้ Mewtwo อยู่ที่ เจ็ด ดาว พลังอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นี่เองนะ ซึ่งทุกอย่างตอนนี้คืออัพตันหมดของ Mewtwo แล้วเท่าที่มันจะอัพได้นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อน อ่ะ พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน def ห้าพันแปดร้อย แล้วก็ เอช พี อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะ ก็เลเวลทุกอย่างเนี่ยถือว่าเกือบตัน ใช้คำว่าเกือบตันแล้วกัน เพราะมันอัพได้สองเวล ผมรอ หกสิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยทำต่อ อ่ะ อ่า ดาวทุกอย่างตัน skill ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด ตามเลเวล อ่ะ skill หนึ่งนะ Psycho Cut นะ สร้างความเสียหายเดี่ยวนะ ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์อันบนอีกนะ ก็ลองอ่านเองแล้วกัน ถ้าอ่านหมดเนี่ยมันก็นาน อ่ะ ซึ่งจะมีโอกาส stun คู่ต่อสู้ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ulti เป็นทางด้านของ Super Ulti Drain Punch แต่ว่าตอนตีมันเหมือนเป็นอยู่บนอากาศแล้วก็ขว้างลูกบอลใส่ให้ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็เป็น damage เดี่ยวเหมือนกัน คือ Mewtwo เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีบอสอะไรค่อนข้างแรง เพราะมันเป็นตัวละครตีเดี่ยว อ่ะ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ก็เป็นสร้าง เอ่อปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มีสร้าง damage แล้วก็อะไรของ defense อย่างประมาณเนี้ย มีเกราะอะไรด้วย อ่ะ แล้วก็ passive อันแรกเป็นเพิ่มพลังโจมตี ส่วน skill ติดตัวเนี่ย อ่า ลด damage ให้กับ เดี๋ยวนะ อ่า ลด defense อศัตรู เออ ก็คือลดพลังป้องกันศัตรูทุกตัวเลยประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่ม damage ให้กับทีม แล้วก็เป็นทางด้านของเพิ่ม evasion ก็คือหลบหลีกให้กับทั้งทีมด้วย ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ อ่ะ ส่วนด้านของ ability อันนี้ อันแรกสุดเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม เอ จี ในการใช้ skill turn แรก คือถ้าเราอัพจนตันเลเวลยี่สิบอะเวลาเราลงสนามอะมันจะใช้ ulti ได้ turn แรก อันนี้ถือว่าค่อนข้างดี อ่ะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นเพิ่ม เอช พี ให้กับโปเกมอนทุกตัวใน arena แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยเพิ่ม เอ่อ ใน gameplay เนี่ยมันจะเพิ่ม น่าจะเป็น gameplay ทั้งหมดนะไม่แน่ใจ คือ normal skill เนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น skill ย่อยอะประมาณนั้นอะส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเพิ่ม เอช พี หนึ่งพัน อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะ ยังถือว่าไปได้ต่ออีกอะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการลอง test ดู ซึ่งทีมหลักผมเนี่ยจะมี หก ตัวนี่ หก ตัวหลัก คือเป็น Dark Mewtwo แล้วก็เป็น Mewtwo เป็นเลโคซ่าเลโคซ่านี้ หก ดาวนะยังไม่ตัน แล้วก็เป็นอาเซอุสเจ็ดดาว แล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อบังกีฬาเจ็ดดาว อ่าเหมือนจะเก่งนะ แต่จริงๆมันอยู่แค่ tier S นะ ตัวละคร แล้วก็เป็นเอ่อโวเคเนียน อันนี้ได้จาก วี ไอ พี ก็อยู่ที่ เอ่อสี่ดาวอยู่ตอนนี้ เอาจริงอ่ะผมซื้อ วี ไอ พี เพิ่มได้อีกอันหนึ่ง คือ วี ไอ พี สิบสี่ แต่ว่ามันได้แค่ แปดสิบ ก็คือยังทำต่อไม่ได้ก็เลยยังไม่เอาอะยังไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำนะ คือเพชรไม่พอใช้ด้วยตอนนี้ คือตัวละครเนี่ยมันหา ค่อนข้างง่ายนะ ถามว่าหาง่ายถ้าเราเติมใช้ใช้คำตรงๆเลยว่ามันหาง่ายถ้าเราเติม มันจะเก่งมากถ้าเราเติมอีกอย่างคือเกมเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องเติมเยอะแพ็คใหญ่สุดเนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยเองมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แพ็คใหญ่สุดเนี่ยไม่แน่ใจว่าถึงร้อยหรือเปล่านะคือมันจ่ายน้อยมากนะเนี่ยอันเนี้ยสิบเก้า ยี่สิบอ่ะประมาณร้อยหนึ่ง ไม่ถึงร้อยดิประมาณเก้าสิบกว่าบาทได้นะประมาณเนี้ยอ่ะประมาณ สิบเก้าจุดแปดแปด เนี่ยประมาณยี่สิบบาทได้ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบบาท เก้าสิบกว่าบาทน่าจะประมาณนั้นได้ก็ถือว่าไม่แพงมากสำหรับทางด้านของแพ็คใหญ่สุดของทางเกมนะก็นั่นแหละใครมีเงินเยอะเนี่ยมันสามารถเติมได้แต่ว่าเกมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต้องเติมเยอะเวอร์ขนาดนั้นก็ถือว่าเก่งได้ระดับหนึ่งอย่างส่วนตัวผมอะไม่ได้เติมแบบ บ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้นนะคือเติมแค่ ตอนนี้น่าจะเติมทั้งหมดเนี่ยแค่ประมาณไม่ถึง สองพัน มั้ง น่าจะประมาณนั้นเล่นมาน่าจะ เกือบน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วอะเป็นอาทิตย์อาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะประมาณเนี้ยอะก็ยังถือว่าเติมไปไม่ ผมส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะมาเดี๋ยวเราไปลองตี arena กันซึ่งเอ่อโหมดอื่นอะผมไม่น่าจะตีได้ว่ะเพราะมันน่าจะตีหมดแล้วอะ อย่างนี้มีใครตีดูไม่ได้ด้วยอะมาเดี๋ยวเราเริ่มจากคนแรกก่อนเลยเอ่อลองใช้เพจอีกโอเคไม่เป็นไร เอ่อเริ่มจากคนแรกก่อนทางด้านของอันนี้ พลังจะอยู่ที่ สองแสนสาม speed ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบ โอเคมาลองดู challenge ดู ซื้อ stamina อ่ะ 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 limit แล้วเรียบร้อยโอเคสุดยอดเลยตีในเพื่อนก็ได้อืม เพื่อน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  ผมมีเขาเป็นเพื่อนปะเนี่ย อืมอ่ะมีอยู่นี่ไงมีอยู่เดี๋ยวเริ่มจาก ผมคิดว่าอ่ะคนนี้ก่อนละกันพลังน่าจะน้อยหน่อยเอ่อ ร้อยพันหมื่นแสนแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นโอเคมาลองดูจากคนนี้ก่อน พลังน้อยกว่าหน่อยเดี๋ยวเราไล่ไล่ตีไปแล้วกัน คือมันก็เป็นเกมเล่นชิลดีนะใครที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะเบื่อเกมอื่นๆนะลองมาเล่นดูนะอีกอย่างคือมันเป็นเซิร์ฟลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเติมไม่ต้องมาก คือเติมเติมไม่ต้องเติมมากอ่ะคุณได้จับตัวละครเทพแน่นอน คือเนี่ยดีมากอ่ะนี่มิวโปเข้าไปแสนแปด แรงมากคืออย่างที่บอกนะว่ามันเป็นตัวละคร ulti เดี่ยวนะเพราะฉะนั้นมันแรงมากตีปกติก็แรงนะอีกอย่างคือตีปกติมีโอกาส stun ด้วยถือว่าดีมาก บางจังหวะมันถือว่าเป็นตัวละครพลิกเกมได้นะคือถ้าเรา ulti เห็นไหม เนี่ยเลโคซ่าผมก็ไม่ใช่ไก่กานะโดนทีเดียวตาย โอ้ เฮ้ยอันนี้แพ้ปะเนี่ย เฮ้ยโฮโอมันแรงขนาดนี้เหรอเนี่ย อ่ะอาซูดมา แสนกว่า พี่เนี่ยตีไปโอเคตีตายตาย อุ้ยได้อยู่ เฮ้ยเกือบแพ้อยู่แล้วเนี่ย มีเสียวมีเสียวอยู่อันนี้เฮ้ยโอโฮโอแม่งตีแรงมาก skill เส้นเดียวน่าจะตายได้เลยเนี่ยอ่ะมิวผม ulti กับตีปกติเธอแรกไปนะเกือบสามแสนนะคือถือว่าแรงมาก ร้อยพันหมื่นแสนใช่เกือบสามแสนนะคือ damage แทบจะอันดับหนึ่งอ่ะคือเยอะกว่าอีกฝั่งนึงก็จริงนะแต่ว่าเกือบจะ อันดับหนึ่งคือเกือบจะแซงเลโคซ่าได้อีกอย่างเลโคซ่ามันเป็น damage หมู่เออ damage มันเยอะกว่าก็นั่นแหละตามนั้นอยู่แล้วอ่ะถือว่าโอเคอยู่มา เดี๋ยวไปลองตีคนอื่นดูแล้วก็เดี๋ยวไปลอง พี วี อี ดูแล้วกันนะ อืม ผมคิดว่า top top เนี่ยมันน่าจะมีอยู่แค่ประมาณสองคน ที่ผมสามารถ พอตีได้เอาจริงคนเนี้ย คนนี้ก็เก่งนะไอดีออกซี่เนี่ยเมื่อวานผม น่าจะ ลืม ลืมเติมซื้อใช้คำว่าลืมเติมซื้อแล้วกันนะนี้อ่ะเนี่ยมันจะมีโฮอ่าลูเกียกับดีออกซี่เนี่ยมันน่าจะมากิจกรรมเมื่อวานแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ เพชรเมื่อวานหมดนะ คือเพิ่งมาเห็นตอนท้ายๆนี่แหละ อ่ะอันนี้พลังเราเยอะกว่าหน่อยนึงแต่ speed เขาใกล้เคียงนะไม่ได้ไม่ได้ห่างมาก คืออีกฝั่งนึงอ่ะผมคิดว่าพลังน่าจะดันได้เท่ากับผมแหละแต่ว่าเขาเลือกจะใช้ตัวละครที่แบบดาวต่ำ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเน้นตัว เอส เอส นะแต่ว่าดาวดาวต่ำไปหน่อยดาวสี่ดาวมั้งประมาณนั้น อุ้ยอันนี้บันเทิร์นว่ะ จบจบ อ่ะ เอ่อแสนหกก็โอเคอยู่นะไม่แย่ไม่แย่ มา ผมว่าระดับเนี้ยมันค่อนข้างมัน ถ้าเอาส่วนตัวนะผมคิดว่ามันก็ไม่ถือว่าไวไปนะภาพมันถือว่าโอเคอยู่อะไม่ไม่แย่ไม่แย่ คือมันไม่ได้ไวเวอร์เหมือนยายบะอะไรเงี้ยอันนี้ขนาดกดคูณแล้วนะคูณสิบนะอันนี้เปิดคูณสิบของเกมแล้วก็ทาง เปิดคูณสิบของแอปเกมเปิดคูณสองยังถือว่าผมคิดว่าโอเคละไม่ไม่เร็วมาก อ่ะเลโคซ่า ulti ไปนี่แสนเก้าหกตัวมิว ulti มาโอ้ไอ้มิวเอ่อดาร์กมิวแสนสอง เจ็บเจ็บเลโคซ่า ulti ไม่ใช่เลโคซ่ามิว ulti แสนสี่ เฮ้ยอันนี้ตึงอยู่เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งไม่ตายเลยเหรอ มี stun นะแต่ไม่ตาย ไหวเอ้ยได้อยู่อีกฝั่งนึง ulti ไม่ได้ชิวๆมาอาซิอุส โป้งเข้าไปแล้วก็มีฮิวเลือดสองแสนสี่ล่วงสอง โอเคเนี่ย skill ตีโอเค เฮ้ยอีก turn นี้ก็ไม่ตายว่ะอีกฝั่งนึงมันน่าจะตีได้ turn นี้แหละ อ่ะเลโคซ่ามีตายเกิดด้วย อุ้ยเจ็บ มามิว ulti ใส่ดาร์กมิว แรงเวอร์ เคมิวยังรอดอยู่ อ๋ออาซิอุสมีลดความโกรธด้วยนี่หว่า อาตายไหม โอ้ไม่ตายด้วยเฮ้ยไอ้นี่ถึกเวอร์มาก อีกฝั่งหนึ่งพลังมันเยอะ คือเขาเปิดเขาเปิดหลังเรานะแต่พลังเขาเยอะกว่านะเยอะกว่าระดับหนึ่งเลยอะ อ่ะประมาณนี้คือตัวละครจากที่ดู มัน damage ผมทำไมผมรู้สึกว่า damage ทีมผมมันเยอะกว่าแต่ตีฝั่งหนึ่งมันไม่ตายวะ อาจจะเพราะเขาพลังเยอะกว่าแหละเออดาวพวกดาวพวกอะไรพวกเนี้ยของเขาเยอะกว่านะเราแค่ speed เยอะกว่าเฉยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาพูดโดยรวมนะสำหรับทางด้านของเกมนะว่าใครที่อยากมาเล่นนะคือสามารถถามอะไรอย่างได้คือทางเกมอ่ะมันค่อนข้างง่ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพวกแพ็คต่างๆในเกมอ่ะแทบไม่มี แทบไม่มีแพ็คต่างๆในเกมเลย ประเด็นหลักในการที่ทำให้คุณเก่งขึ้นเนี่ยคุณซื้อเพชร คือกิจกรรมเนี่ยส่วนมากมันจะมีให้เติมซื้อเพชรอย่างเดียวเติมซื้อเพชรอะไรเนี่ยเอาเพชรแบบไปซื้อของที่เขามีในกิจกรรมหลักๆเนี่ยมันมีแค่นี้เลยแล้วก็การเอาเพชรมาซื้อเนี่ยมันจะมีพวกแบบตัวละครเอ่อ tier สูงสุดตอนนี้เลยคือ tier เอส เอส เนี่ยอย่างพวกเอ่อเลโคซ่าเป็นไคโอกาแล้วก็เป็นการ์ดอนเป็นดาร์กไลท์แล้วก็เดล็อกซี่โฮโอลูเกียแล้วก็ เอ่อมิวดักมิวอะไรต่างๆเนี่ยใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยมันจะมีกิจกรรมตอนเติมให้ประมาณนี้คือมันเก่งค่อนข้างง่ายมากถือว่าเป็นเกมคั่นเวลาอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแล้วก็เกมมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นกิจกรรมต่างๆอีเวนต์ต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเออถือว่าใครที่สนใจอยากเล่นเกมแบบคั่นเวลาก็สามารถมาได้ส่วนทางด้านของเกม One Punch Man เดี๋ยว คือเอาจริงอ่ะผมอยากกลับไปเล่น One Punch Man ตั้งแต่ผมเห็นเอ่อโบลอสร่างสุดท้ายอ่ะเข้าแล้วแต่ว่า ด้วยความที่ว่าถ้ากลับไปเล่นอ่ะมันต้องเริ่มใหม่แล้วแบบเกมสมัยเก่าเนาะมันค่อนข้างช้ามากระบบคูณแล้วพวกเนี้ยมันค่อนข้างอืดผมเลยบอกเอ่อผมเลยให้ x เอ็กซ์ Game เนี่ยเขาลองไปเขาเลยผมเลยบอกว่าให้ลองไปทำดูว่าถ้ามันสามารถมีระบบคูณความเร็วเหมือนกับเอ่อเกมอื่นๆใน x เอ็กซ์ Game อ่ะก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นอีกทีแล้วกันก็เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเขาทำได้จริงก็เดี๋ยวรอดูอีกทีคือมันสามารถผมคิดว่ามันสามารถทำได้เพราะว่าตอนโตเกียวกัวเวคเคนนิ่งอ่ะ ขนาดเป็นเซิร์ฟ global เหมือนกันอ่ะใครที่โหลดของทาง Official อ่ะมันไม่มีคูณแต่โหลดของ x เอ็กซ์ Game อ่ะมันมีคูณให้เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยคิดว่า One Punch Man เนี่ยมันก็น่าจะทำได้เหมือนกันคือโหลดจาก Official เนี่ยไม่มีอ่ะปกติโหลดจาก x เอ็กซ์ Game เนี่ยถ้ามันมีคูณอ่ะผมคิดว่า น่าจะสนใจน่าสนใจจะกลับไปเล่นอีกอย่างคือมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของแพ็คเติมเงินเหมือนกับว่าเราเติมร้านค้าโดยที่เราเอ่อไม่ต้องรอร้านค้ามันทำให้เราเนี่ยค่อนข้างทันใจกว่าก็คือส่วนตัวผมอยากเล่นมากถ้าเขาทำได้เออประมาณนี้กันอ่ะสรุปแล้วไม่รู้เกมนี้เรารีวิวเกมอะไรกันแน่นะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของการรีวิวทางด้านของมิวนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ค่อนข้างเก่งเอาจริงเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวละคร วัดกับอีก ฝั่งนึงอ่ะคือถ้ามิวสามารถ ulti แล้วเก็บอีกฝั่งนึงได้มันก็ทำให้ทีมได้สบายขึ้นเหมือนประมาณว่าหกต่อห้าประมาณเนี้ยก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะอีกอย่างคือตัวละครมันตีค่อนข้างแรงมี ซี ซี มีอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมันก็หาไม่ได้ยากมากนะ Mewtwo เนี่ยอ่าแล้วก็มีมิวจิ๋วแล้วก็มี เอ่อ มันคืออะไรวะ เอ ไอ Oran มิวไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามิวตัวไหนนะแล้วก็เป็นเอ่อลิซาดอนเป็นอับราไอ ไอตัวพลังจิตร่างแรกอ่ะมันชื่ออะไรนะ อารากาซามอารากาแซมอะไรอย่างเออเนี่ยฟูดินเออฟูดินแล้วก็เนี่ยอ่ะเป็น Mewtwo เรโคซ่าอะไรมาเนี้ยคือความสัมพันธ์ตัวละครมันหาค่อนข้างง่ายก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นยาวได้อยู่แล้วก็น่าจะมีร่าง Mega เออคือผมไม่แน่ใจว่าเกมเนี่ยมันทำร่างอันเนี้ยแล้วเป็นร่าง Mega ต่อหรือว่ามีร่าง Mega มาใหม่เพียวๆนะก็เดี๋ยวต้องรอดูเวลหกสิบห้าอีกทีแล้วกันประมาณนี้อ่ะ โอเค เกมวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนข้างล่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแบบครับผม